วันนี้สวัสดีครับ ผมจะมาเปิดกล่องประมูลครับ พอดีประมูลสายแขน เลสหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนมาเป็น ว่าจะเปิดดูว่าจะได้ตามที่ประมูลมาไหมครับ ลองมาชมกันครับ เพิ่งมาถึงครับวันนี้ น่าจะสวยอยู่ครับ นะครับเลสข้อมือเศรษฐีเอราวัณหลวงพ่อพัฒน์มุญญากาโม นะครับผมประมูลไว้ เป็นเนื้อทองผาบาท ลงยานะครับว่า จะตรงตามที่ประมูลไว้ไหมที่พี่เขาส่งมา สวยอยู่ครับ ใช่เลยครับ ไม่ใช่เปิดลุ้นอ่ะพี่เขาเอามาประมูลนะครับแบบนี้ หมายเลข number หกหนึ่ง ยิงเลเซอร์เป็นรูป หกหนึ่งนะครับ ทั้งสามเสียนเอราวัณ เศรษฐีเอราวัณสวยครับ ครับลองมาใส่ดูก็ พอสวยครับสองบาท น่าจะเป็นของผู้หญิงมากกว่าแต่ผู้ชายแขนเล็กๆก็ใส่ได้ครับสวยครับ